คายแวลิงคืออดีตนักดนตรีและผู้ควบคุมวงออเคสตราที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย แต่ในปัจจุบันเขากลับมีชื่อเสียงในฐานะมนุษย์ที่มีความทรงจำเพียง 30 วินาทีเท่านั้น และถือเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอาการความทรงจำเสื่อมที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา ชีวิตของคายแวลิงพลิกผันอย่างมากหลังจากวันที่ 29 มีนาคม ปี 1985 หลังจากที่เขาล้มลงบนพื้นบ้าน และถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ในลอนดอนโดยเดโบราภรรยาของเขาเอง ต่อมาคายแวลิงเริ่มมีอาการปวดหัวก่อน ที่จะพบว่าสมองของเขาติดไวรัสที่รุนแรง ซึ่งมาทำลายสมองในส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งมีบทบาทในการสร้างความทรงจำระยะยาว โดยไวรัสดังกล่าวมีชื่อว่า Herpes Simplex 1 หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไวรัสเริมที่ทำให้เกิดการอักเสบของสมอง ซึ่งเป็นกรณีที่หายากมาก โดยแพทย์มองว่าโอกาสที่คายแวลิงจะรอดชีวิตมีเพียงแค่ 20% เท่านั้น แต่หลังจากที่เขาถูกฉีดยาต้านไวรัสมาเป็นเวลาหลายวัน อาการของเขาก็เริ่มดีขึ้น แต่มันเป็นเพียงแค่ทางร่างกายเท่านั้น เพราะเมื่อเวลาผ่านไปคายแวลิงก็เข้าใจว่าสมองของเขาเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในช่วงแรกคายแวลิงมีอาการร่าเริงผิดปกติ เขาเดินเล่นในโรงพยาบาล เล่นกระโดดออกมาจากตู้เสื้อผ้า เล่นแสดงท่าทางตลก หรือแม้กระทั่งกระโดดลงมาจากรถที่กำลังวิ่งอยู่ โดยแพทย์ต้องให้ยาระงับประสาทหลายขนาดกับเขา เนื่องจากไม่สามารถควบคุมได้ และสิ่งนี้ยังส่งผลกระทบต่อสมองของเขาด้วย ต่อมาเมื่อคายแวลิงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง อารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มร้องไห้ และเดโบราซึ่งเป็นภรรยาของคายแวลิงก็บอกว่าคายแวลิงร้องไห้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา1 เดือน ก่อนที่จะยอมรับความจริงในที่สุด คายแวลิงถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไข้สมองอักเสบอย่างรุนแรงที่ทำให้เขามีภาวะเสียความทรงจำไปข้างหน้า คือการไม่สามารถสร้างความทรงจำใหม่ได้ทุกๆวัน เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตื่นนอนหลายๆ ครั้งในทุกนาที เขาลืมว่าตัวเองกินอะไร หรือรสชาติเป็นอย่างไร ในขณะที่กำลังกินมันอยู่ โดยปกติแล้วสมองของเขาจะรีเซ็ตทุกอย่างเป็นช่วงๆ ระหว่าง 7-30 วินาที เขาจำไม่ได้แม้กระทั่งอาการที่เขากำลังเผชิญอยู่ ถึงแม้เขาจะนึกออก แต่หลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้อีกแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งคายแวลิงเริ่มจดบันทึกสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เพื่อเป็นแนวทางในการติดตามทุกสิ่ง โดยไดอารี่ของเขาเต็มไปด้วยข้อความซ้ำไปซ้ำมาเช่น ผมตื่นแล้ว หรือผมมีสติ แต่แทนที่มันจะช่วยเขา ไดอารี่กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสิ้นหวังของคายแวลิงเป็นอย่างดี ความสามารถในการรับรู้ในสิ่งที่เขาเห็น และได้ยินนั้นไม่มีข้อบกพร่อง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สามารถเก็บความประทับใจใดๆ กับอะไรก็ตามได้เลย มันจะหายไปในช่วงพริบตา เดโบราภรรยาของคายแวลิงกล่าวในหนังสือของเธอที่มีชื่อว่า Forever Today ที่จริงแล้วเพียงแค่เขากระพริบตา ก็ทำให้เขาได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยได้เห็นมาก่อน หรือเพียงแค่การหันหลัง กลับไปทำให้เขาได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ได้เช่นกัน ภาวะเสียความทรงจำไปข้างหน้า คือปัญหาเพียงครึ่งเดียวของคายแวลิง เพราะเขายังมีภาวะเสียความทรงจำไปข้างหน้า ที่ทำให้เขาเสียความทรงจำในระยะยาวไปด้วยเช่นกัน เขารู้ตัวเองว่าแต่งงานแล้ว แต่จำอะไรเกี่ยวกับงานแต่งไม่ได้เลย เขารู้ตัวว่าตัวเองมีลูกติดจากการแต่งงานในอดีต แต่ก็จำชื่อลูกๆ ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ ปัจจุบันคายแวลิงเขามีอายุ 84 ปีแล้ว และเขาจดจำเรื่องราวชีวิตของเขาได้ก่อนปี 1985 ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันคือความทรงจำที่ยังไม่บุบสลายของเขา เขาจำวิธีโกนหนวดและอาบน้ำได้ หรือแม้แต่ยังเล่นดนตรีได้อย่างดีอีกด้วย โดยเรื่องราวที่น่าสนใจของคายแวลิงกลายเป็นสารคดีในปี 1986 ที่มีชื่อว่า Prisoner of Consciousness รวมถึงหนังสือของภรรยาของเขาที่มีชื่อว่า Forever Today อาโบลีจาริตจากเมืองเนจาปู ประเทศอินเดีย ดูเหมือนเด็กหญิงอายุไม่เกิน 6 ขวบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอมีอายุ 19 ปีแล้ว โดยอาโบลีจาริตเธอมีความสูงเพียง 101 เซนติเมตรเท่านั้น และเธอก็กลายเป็นกระแสไวรัลเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่มีคนแชร์เรื่องราวของเธอบนโลกออนไลน์ ตอนที่ยังเป็นเด็กทารก อาโบลีจาริตได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่หายากมาก ที่เกี่ยวข้องกับโรคไตเรื้อรัง และความผิดปกติของกระดูก และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เธอเกิดมาโดยไม่มีกระเพาะปัสสาวะ จึงจำเป็นต้องสวมผ้าอ้อมตลอดเวลา เนื่องจากปัสสาวะของเธอจะไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีที่กักเก็บเอาไว้ และในขณะที่กระดูกของเธออ่อนแอลงไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถเดินได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก เพราะเธอชอบร้องเพลง และเต้นรำมาโดยตลอด ทุกๆวันของเธอคือการต่อสู้กับตัวเอง เพื่อให้เธอใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กอายุ 19 ปีทั่วไป น้อยคนนักที่จะเกิดเป็นโรคหายากนี้ สิ่งที่ดีคือฉันยังมีชีวิตอยู่รอด ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่อาจมาถึงจุดนี้ได้ อาโบลี จาริตกล่าวไว้ ฉันอยากเป็นนักร้องและนักแสดงในบอลลีวูดและฮอลลีวูด ฉันหวังว่าจะทำมันได้ในเร็ววันนี้ ความฝันของอาโบลีจาริตคือการเป็นคนที่มีชื่อเสียง โดยที่ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ภายนอก เธอต้องการให้ผู้คนรู้จักเธอเพราะความสามารถ และเธอก็โชคดีที่มีครอบครัวที่คอยสนับสนุน และผลักดันให้เธอเข้าร่วมในการแสดงความสามารถต่างๆ เพื่อช่วยให้เธอเติมเต็มความฝัน แม้ว่าหลายคนจะชอบดูมีรูปลักษณ์ที่อ่อนวัย แต่สำหรับอาโบลีจาริตแล้ว การได้ยินคนพูดว่าเธอดูเหมือนเด็กหญิงไม่ใช่คำชมจริงๆ แล้วเธอก็เกลียดมัน และมองผู้คนที่ชอบเรียกเธอแบบนั้นว่าเป็นการล้อเลียน ในขณะที่ชาวเน็ตต่างให้กำลังใจกับอาโบลีจาริตและขอให้เธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันไว้ ไมเคิล คิส นักวิ่งชาวอเมริกันวัย 70 ปี สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชมในการแข่งขันกรีฑาเพนรีเลย์ด้วยการลงแข่งวิ่ง 100 เมตรชายอายุ 70 ปีขึ้นไป ซึ่งเขาสามารถทำความเร็วได้ต่ำกว่า 14 วินาที ในขณะที่ผู้ชายเกษียณอายุอาจนั่งดูทีวีอยู่บ้าน รดน้ำต้นไม้ หรือจัดสวน แต่สำหรับไมเคิล คิส นักวิ่งวัย 70 ปี ได้ตัดสินใจลงแข่งขันวิ่ง 100 เมตร และจบลงด้วยเวลาที่น่าประทับใจคือ 13.47 วินาที ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เด็กวัย 20 ปีส่วนใหญ่ทำได้ ในขณะที่อันดับ 2 ตกเป็นของดอนวาเลนที่เวลา 14.35 วินาที และอันดับ 3 ก็คือโจอาคิม อาโคลัสเซที่เวลา 15.86 วินาที ในส่วนของสถิติของไมเคิล คิสอยู่ที่เวลา 13.47 วินาที ถือว่าเร็วกว่าผู้ชนะการแข่งขัน 100 เมตรชาย ในรุ่นอายุ 55 ปีอีกด้วย ที่จริงแล้วคุณปู่ไม่ได้เป็นนักวิ่งแข่งมาก่อน แต่เริ่มเข้าสู่การแข่งขันเมื่ออายุได้ 59 ปี หลังจากที่มีคนแนะนำให้เขาไปดูการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกผู้สูงอายุในรัฐนิวเจอร์ซีย์ หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นนักวิ่งอาวุโสที่ติดอันดับอยู่เสมอ ซึ่งในปี 2018 เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมวิ่งผลัดชายที่เร็วที่สุดในการแข่งขัน World Master Athletics ในเมืองมาลากา ประเทศสเปน โดยเรื่องราวของไมเคิลได้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ และมีชาวเน็ตมากมายต่างชื่นชมคนปู่เช่น คุณปู่ที่อายุ 70 ปีพวกนี้ วิ่งเร็วกว่าที่ผมเคยวิ่งมาทั้งชีวิตเสียอีก ผมยังไม่ขับรถเร็วขนาดนั้นเลย แต่ที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าสถิติของไมเคิล คิสจะเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ยังก็ไม่ใกล้เคียงกับสถิติเร็วที่สุดตลอดกาลสำหรับการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรชายอายุ 70 ปีขึ้นไป นั่นคือบ๊อบบี้ วิลเดน คุณปู่ชาวอเมริกันที่ทำไว้ 12.77 วินาทีในกีฬาโอลิมปิกผู้สูงอายุในปี 2005 แฟรงก์ แกรี สถาปนิกลูกครึ่งอเมริกัน ชาวแคนาดา วัย 39 ปี ที่เป็นเจ้าของผลงานการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่สวยงามมากมาย รวมถึงมีรางวัลติดมืออีกนับไม่ถ้วน ยกตัวอย่างเช่น เหรียญทองจาก AIA เหรียญศิลปะแห่งชาติ เครื่องราชอิสริยาภรณ์แคนาดา และรวมไปถึงรางวัลพริตซ์เกอร์ที่เป็นรางวัลสูงสุดในสายวิชาอาชีพสถาปนิก ซึ่งผลงานสถาปัตยกรรมของแฟรงก์ แกรีนั้นมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่อาคารที่พักอาศัย พิพิธภัณฑ์ จนไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง แต่อย่างไรก็ตามนั้นไม่ใช่ประเด็น เพราะสิ่งที่น่าสนใจที่สุด และทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันอย่างมากนั้นก็คือ ภาพสเก็ตต้นแบบที่เขาร่างขึ้นมานั้นราวกับไก่เคียจนมองดูไม่ออกว่านี่หรือศิลปะ ตัวอย่างผลงานสร้างชื่อให้กับแกรีนั่นคือ พิพิธภัณฑ์กุนเกนไฮม์ในเมืองบิลบาโอ ประเทศสเปน ที่เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 1991 ก่อนที่มันจะเสร็จในสิ้นปี 1997 โดยเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่ได้รับการยกย่องอย่างมาก และมีความสำคัญมากที่สุดนับตั้งแต่ยุค 80 ต้นมา แต่ถ้าเราลองย้อนมาดูภาพสเก็ตของแกรี อาจจะทำให้ทุกคนต้องออกมาคิดว่านี่มันคือภาพสเก็ตอะไรกันแน่ มันดูยุ่งเหยิงไปหมด จนดูไม่ออกเลยว่ามันคือรูปร่างอะไรกันแน่ แฟรงก์แกรีผู้ที่ได้รับเครดิตว่าเป็นคนออกแบบอาคารแห่งนี้ ทั้งที่เขาแค่ร่างมันขึ้นมา และส่งให้ทีมงานมืออาชีพของเขาช่วยกันสร้างสรรค์ออกมาจนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าทึ่งที่สุด ต่อมาไม่นานทางดิสนีย์ต้องการว่าจ้างให้แกรีออกแบบอาคารที่คล้ายกันเพื่อใช้เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ของพวกเขาในลอสแองเจลิส โดยแฟรงก์แกรีก็เริ่มไอเดียของอาคารนี้ด้วยการร่างภาพออกแบบคร่าวๆ จากนั้นก็ส่งให้ทีมงานของเขาสานต่อโครงการนี้เหมือนเช่นเคยผมคิดว่าพวกมันคือการเขียนลวกๆ แฟรงก์แกรีกล่าวถึงภาพสเก็ตของเขาเอง ผมไม่คิดว่าภาพเหล่านี้มีความหมายอะไรกับใครนอกจากตัวผมเอง ในตอนท้ายของโครงการ เมื่อเรานำภาพวาดพวกนี้ออกมาก็พบว่าพวกมันเหมือนกับอาคารที่สร้างเสร็จอย่างน่าประหลาด เจสซี่ โคเซคิน หนุ่มชาวบราซิลที่ตัดสินใจออกเดินทางจากประเทศบ้านเกิดของเขาเองไปยังรัฐแอลาสกา ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยรถบีเทิลปี 1978 พร้อมกับชูรัสเต สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ของเขาเอง โดยเจสซี่ทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในบอร์นีอาริโอ แคมโบริว เมืองชายหาดทางตอนใต้ของบราซิล เขาใช้เวลาทำงาน 8-10 ชั่วโมงต่อวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาจึงคิดได้ว่าชีวิตเป็นมากกว่าแค่การรอคอย ผมอยากทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างออกไป บางสิ่งที่ทำให้ใจของผมเต้นรัว เป็นสิ่งที่ผมจะจดจำมันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และทำให้ผมยิ้มได้ในแบบไม่เหมือนที่ใด แค่ความทรงจำที่ทำให้ผมควรค่าแค่การมีชีวิตอยู่ เจสซี่กล่าวบนเว็บไซต์ของเขาเอง ต่อมาเขาพบแรงบันดาลใจจากกลุ่มนักเดินทาง backpacker บนโซเชียลมีเดีย และเรื่องราวของผู้คนที่ออกเดินทางไปทั่วโลก โดยไม่มีเงินมากมาย นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เจสซี่ตัดสินใจขายทรัพย์สินทั้งหมดของเขาทันที และจากนั้นเขาก็เริ่มออกเดินทางเพื่อไปยังอาร์เจนตินาในเดือนพฤษภาคมปี 2017 และแน่นอนว่าเขาได้พาชูรัตเตสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่เป็นเหมือนเพื่อนที่สนิทที่สุดของเขาติดตามไปด้วย ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเจสซี่กับสุนัขของเขาได้เดินทางไปไกลกว่า 85,000 ไมล์รวม 17 ประเทศ ผ่านอเมริกาใต้ เม็กซิโก และทั่วทางสหรัฐอเมริกา โดยเป้าหมายของเขาคือการไปถึงแอลาสกา แต่ชีวิตจริงไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาฝันไว้ เจสซี่ได้ขับรถบีเทิลของเขาประสบอุบัติเหตุบนทางหลวงหมายเลข 199 และนั่นส่งผลให้เขากับสุนัขแสนรักของเขาต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าพร้อมกัน โดยในปัจจุบันเจสซี่มีอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามมากถึง 600,000 กว่าคน และเขายังมีแบรนด์สินค้าที่เป็นชื่อเดียวกับชื่อสุนัขของเขาอีกด้วย ในขณะที่ผู้คนต่างมาร่วมไว้อาลัยในโพสต์สุดท้ายของเขากันอย่างมากมาย โดยโพสต์สุดท้ายของเขาได้กล่าวไว้ว่าตนเองกำลังเดินทางเข้าแคนาดาแล้ว และในที่สุดก็ได้มุ่งหน้าสู่แอลาสกา แต่โชคร้ายที่เขาไม่มีโอกาสทำตามฝันของตนเองได้สำเร็จอีกแล้ว